เปลี่ยนปัญหาชั้นตาให้เป็นความสวย มาออกแบบชั้นตาใหม่ที่ Beproud Clinic สวัสดีค่ะ หมอดานะคะ แพทย์หญิงสร้อยสุดาธนหิรัญโรจน์ค่ะ เป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งใบหน้านะคะทำตา2ชั้นที่ Beproud Clinic ค่ะ ปัญหาของชั้นตาแต่ละคนมีไม่เหมือนกันค่ะ แต่จุดร่วมที่เหมือนกันคือความไม่มั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นตาชั้นเดียว ชั้นตาที่ตก มีหลายชั้น ตาลึกโหลหรือตาปลือ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนอยากมีชั้นตาที่สวยและมีความมั่นใจค่ะ ในฐานะหมอ หมอเข้าใจปัญหาของความไม่มั่นใจ และมีความพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาชั้นตา ให้มีความสวยและมั่นใจมากขึ้นด้วยเทคนิคที่ปลอดภัยค่ะ หลายคนจะกังวลนะคะว่ามาทำตาสองชั้นจะดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีแผลเป็นที่เด่นชัดนะคะ ซึ่งเทคนิคที่ Beproud Clinic จะใช้เทคนิคกรีดยาวแผลมินิค่ะ เพราะฉะนั้นแผลจะค่อนข้างเล็ก แล้วก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวที่มีความละเอียด แผลเป็นเห็นค่อนข้างน้อยเลยค่ะ ส่วนความเป็นธรรมชาตินะคะ เราจะประเมินโครงสร้างของแต่ละบุคคล ร่วมกับความต้องการและความชอบของคนไข้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะว่าจะไม่เป็นธรรมชาติ หรือไม่ตรงความต้องการของคนไข้เลยค่ะหมอเข้าใจว่าความสวยของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นการออกแบบชั้นตาไม่ใช่เพียงแต่ทำตามมาตรฐานนะคะ จะออกแบบให้เข้ากับปัญหา แล้วก็ความต้องการรวมถึงโครงสร้างของคนไข้มากที่สุดค่ะ เพื่อให้ผลลัพธ์ดูเป็นธรรมชาติ และเพิ่มความมั่นใจของคนไข้ให้มากที่สุดค่ะ ไปจนถึงเทคนิคทำตาสองชั้นกรีดยาวแผลมินิของเรา เป็นเทคนิคที่มีแผลขนาดเล็กบวมช้ำน้อย เย็บซ่อนปมไหมไว้ใต้แผล แผลเรียบเนียน ระยะพักฟื้นค่อนข้างน้อย ส่งผลไปถึงระยะยาวทำให้คนไข้มีชั้นตาที่คมสวยและแผลเป็นน้อยด้วยค่ะ นอกจากนี้คนไข้ที่มีปัญหาตาอื่นๆ อย่างเช่นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง หางตาตก หรือตาลึกโบก็สามารถใช้เทคนิคการทำตาสองชั้นเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาที่มีได้ค่ะ ให้คนไข้มีชั้นตาที่สวย แล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จึงไม่ใช่แค่เพียงตาสองชั้นที่ดูดีขึ้น แต่เป็นการแก้ไขปัญหา แล้วก็เพิ่มความมั่นใจด้วยค่ะ เพราะการมีชั้นตาที่สวยจะช่วยให้คุณมีความรู้สึกมั่นใจในทุกมุมมอง หากใครกำลังตามหาตาสองชั้นที่เหมาะกับคุณ สามารถเข้ามาปรึกษากับหมอดาที่ Beproud Clinic ค่ะ